สวัสดีครับร้าน SK Shop นะครับวันนี้ผมมีวาล์วปิดเปิดลมคอถังนะครับสินค้าเข้ามาแล้วนะครับทั้งสองรุ่นเลยนะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับหน้าตาของตัววาล์วปิดเปิดลมคอถังนะครับ นี่นะครับเวลาเพื่อนๆนะครับจะถอดวาล์วออกมาซ่อมเปลี่ยนโอริงนะครับหรือว่ามาทำความสะอาดนะครับ ถ้าเกิดว่ามีวาล์วตัวนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องระบายลมออกมาจากถังนะครับประหยัดแรงเรานะครับเราสามารถปิดวาล์วนะครับกักลมไว้ในถังได้เลยนะครับพอเราซ่อมวาล์วเสร็จนะครับถอดซ่อมบำรุงเสร็จเราก็สามารถเปิดลมนะครับให้ลมวิ่งออกจากถังนะครับเข้าไปหาระบบวาล์วได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับตัวช่วยทุ่นแรงนะครับตัวนี้ต้องมีนะครับสำคัญนะครับผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราอ่าขี้เกียจสูบลมบ่อยๆนะครับ เวลาเราจะตั้งเล็กเช็คเล็กนะครับหรือว่าถอดมาซ่อมบำรุงเปลี่ยนโอลิงนะครับตัวนี้ช่วยได้มากเลยนะครับมีด้วยกันสองแบบนะครับ ตัวนี้นะครับแบบแรกนะครับ นี่นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นเกลียวตัวผู้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเกลียวฝั่งนี้นะครับจะเป็นเกลียว เอ็ม สิบแปด คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับฝั่งนี้จะใส่ถังลมนะครับตัวนี้จะเป็นวาล์วเปิดปิดลมนะครับนี่นะครับ เกลียวด้านหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นเกลียว จี หนึ่งทับสอง ขีดสิบสี่ นะครับหรือเป็นเกลียวเล็กจีนทั่วไปนะครับสามารถต่อเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับอ่า อีกตัวนึงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกลียวตัวผู้กับตัวเมียนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับฝั่งตัวเมียนะครับฝั่งนี้นะครับจะมีโอริงหนึ่งตัวนะครับตัวนี้จะเป็นเกลียว เอ็ม สิบแปด คูณ หนึ่งจุดห้า ทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้เราจะใส่เข้าถังลมนะครับเกลียว เอ็ม สิบแปด คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับฝั่งนี้ก็ เอ็ม สิบแปด เหมือนกันนะครับมีโอริงหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผมจะวางโอริงไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สามารถ ต่อเข้าตัว regulator ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะวัดความยาวตัวนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับความยาวของเขาก็จะอยู่ที่ ประมาณสี่สิบสองมิลนะครับ นี่นะครับโดยคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ อ่าความยาวของเขาก็อยู่ประมาณที่สี่สิบสองมิลนะครับตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราวัดรวมเกลียวนะครับ อยู่ที่ประมาณหกสิบ หกสิบหกมิลนิดๆนะครับเกือบเกือบหกสิบเจ็ดมิลนะครับแต่ว่ารุ่นนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใส่กับพวก เล็กปรับในได้เลยนะครับแต่ว่าใส่กับพวกเล็กฮูเบนนะครับที่มันมีตัวปรับที่ตูดยาวๆออกมาแบบนี้ไม่ได้นะครับมันจะไปชนผนังด้านในก่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับใช้ไม่ได้นะครับใช้กับพวกเล็กปรับในนะครับได้นะครับตัวนี้นะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวอนาคตผมจะสร้างออกมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับตัววาล์วนะครับแต่ว่ารุ่นนี้นะครับลูกค้าเอาไปใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้นะครับเราก็สามารถต่อเข้ากับ วาล์ววาล์วแบบติดเล็กนะครับ เป็นเล็กจีนทั่วไปนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็สามารถหมุนเข้าไปได้เลยนะครับ เกลียว เอ็ม สิบแปด คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่า นี่นะครับ หมุนเข้าไปให้แน่นพอดีนะครับ โอลิงก็จะตกล่องพอดีนะครับ ใส่โอลิงแค่หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมมีแถมไปให้นะครับ อย่าจะอย่าใส่ซ้อนกันสองตัวไม่ได้นะครับ มันจะปิ้นออกนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้เราก็ใส่เข้าตัวถังลมเรานะครับ อันนี้จะเป็นหลอด test นะครับ เกลียว เอ็ม สิบแปด นะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะยาวขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าการใช้งานถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับสำหรับ เราไม่ต้องระบายลมออกมานะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูรุ่นต่อไปนะครับ ถอดออกมาได้เลยนะครับ อ่า รุ่นต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นวาล์ว วาล์วเยื้องเล็กปรับนอกนะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วฮูเบนนะครับ รุ่นนี้นะครับ เกลียวของเขาจะ fix ตายตัวนะครับ ไม่สามารถถอดออกมาได้นะครับ เกลียวใส่ถังฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ เกลียวเขาจะ fix ตายตัวนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับ ตัวเมียหมุนเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเกลียวเขาจะเป็นเกลียวเดียวกับถังอยู่แล้วนะครับ เอ็ม สิบแปด คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็หมุนให้แน่นได้เลยนะครับ นี่วาล์วเข้าถัง ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่ถังเข้าไปเลยนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยผมจะ สาธิตให้ดูนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ตัวนี้เปิดปิดวาล์วได้เลยนะครับ ก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ เปิดปิดนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมถอดออกมาก่อนนะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็ รุ่นสุดท้ายก็จะเป็นรุ่นตัวผู้กับตัวผู้นะครับ อ่าผมวางรุ่นนี้ก่อนนะครับ อ่า รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นวาล์วเยื้องเล็กปรับนอกนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นวาล์วเยื้องรุ่นใหม่ของทางร้านนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า บางรุ่นนะครับ จะไม่มีวาล์วคอถังนะครับ ตัวนี้จะใส่วาล์วคอถังอยู่นะครับ แต่ว่าบางรุ่นนะครับ บางร้านนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นข้อต่อธรรมดานะครับ ไม่มีวาล์วคอถังนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะใช้นะครับ กับวาล์วที่ปรับนอกรุ่นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็เอาตัววาล์วรุ่นนี้เข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ต้องเป็นตัวสั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปซื้อตัวปลายยาวๆออกมานะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ มันจะไปชนผนังด้านในของตัววาล์วนะครับ ต้องเป็นปลายสั้นๆแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปพอดีเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้เราก็ใส่เข้าถังลมได้เลยนะครับ เกลียว เอ็ม สิบแปด คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ตัววาล์วทั้งสองรุ่นนะครับ ก็ใช้งานเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ มีแรงดันอยู่ที่วาล์วนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดลมนะครับ คอถังนะครับ แล้วก็จะกักลมไว้ในถังลมเรานะครับ สมมุติว่าเราต่อเข้าถังไปแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นหลอดเทสนะครับ แล้วก็หมุนปิดวาล์วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้วาล์วเปิดอยู่นะครับ นี่นะครับ หมุนลงมาให้สุดนะครับ ปิดวาล์วแล้วคราวนี้ลมจะกักอยู่ในถังแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยลมให้ออกจากในตัวระบบวาล์วได้เลยนะครับ จะเคาะลมออกก็ได้นะครับ แต่ผมจะคลายเกจเอาแล้วกันนะครับ นี่นะครับ อ่า เช็คก่อนนะครับ ต้องไม่มีลมในระบบนะครับ ไม่งั้นจะหมุนไม่ออกนะครับ นี่นะครับ คราวนี้ก็หมุนตัวถังออกมาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ถังไว้อยู่นะครับ คราวนี้ลมมันก็จะกักอยู่ในตัวถังลมของเรานะครับ เวลาเราถอดนะครับ ซ่อมเสร็จนะครับ เราก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ คราวนี้เราก็เปิดวาล์วได้เลยนะครับ ลมนะครับจะวิ่งผ่านนะครับ เข้าไปในระบบวาล์วเราได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปสูบลมแล้วนะครับ มีลมอยู่นะครับ วิธีการเปิดลมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดวาล์วนะครับ แล้วก็ให้ลมวิ่งผ่านออกไปให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเกิดลมมีลมออกไปแสดงว่าวาล์วเก็บลมได้นะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ตัวนี้นะครับ คอยดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีแรงดันวิ่งผ่านออกไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็สามารถประกอบใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการปิดเปิดง่าย ๆนะครับ ปิดแล้วก็หมุนมาให้สุดนะครับ วิธีเปิดนะครับ เปิดขึ้นไปแค่นิดเดียวนะครับ ก็จะมีแรงดันวิ่งผ่านเลยนะครับ นี่นะครับ แบบหมุนขึ้นไปนิดเดียวก็จะรู้สึกว่าแรงดันไหลผ่านเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อ่า ง่าย ๆเลยนะครับ อ่า โอเค มาถึงส่วนของราคานะครับ อ่า ตัวนี้นะครับเป็นตัว อ่า ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เกลียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ รวมส่งนะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้นะครับ มีโอลิงด้านปลายตัวนี้ไปให้หนึ่งตัวนะครับ โอลิงสำรองด้านในนะครับ ของจัวชุด ชุดวาล์วด้านในนะครับ อีกสองตัวนะครับ ชุดนี้นะครับ ถ้าเกิดใช้งานไปนานๆ โอลิงหมดเพื่อนๆสามารถทักหาผมได้นะครับ ผมจะเก็บอ่าอะไรเป็น spare ไว้ให้ลูกค้านะครับ ชุดนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รวมส่งนะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงได้นะครับ อ่า แต่ล็อตก็ต้นทุนมาไม่เท่ากันนะครับ ก็เบื้องต้นก็ราคานี้แหละครับ อ่า ตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ อีกตัวหนึ่ง สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจสินค้าสามารถทักวาวทักทักไลน์หาผมได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ผม แอท พี ซี พี สมคิดนะครับ หรือว่าด้านล่างเนี้ย เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อในช่องทางของ Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับ ใต้คลิปนี้ผมจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ